Dollar bills, dollar bills, watch it falling for me.
มีคนได้ขอกันเข้ามา งั้นจัดไป ก่อนอื่นต้องอธิบายคำว่า GDP Per Capita โดยมันคือผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศต่อหัว หรือพูดง่ายๆนั่นก็คือ รายได้ทั้งหมดของคนในประเทศนั้น หารด้วยประชากรทั้งหมด เพื่อหาค่าเฉลี่ย ซึ่งวันนี้ เอส พี วาย มี ห้าสิบ อันดับประเทศที่รวยที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบสอง ที่เรียกได้ว่า รวยรวยจะรวยไปไหนครับลูกพี่ จะมีประเทศไหนกันบ้าง แล้วไทยล่ะจะติดหรือเปล่า ไปหาคำตอบกัน ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ เอส พี วาย ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย อันดับที่ ห้าสิบ ประเทศไซปรัส โดยรายได้ต่อหัวต่อปีตกอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่น บาท อันดับที่ สี่สิบเก้า ประเทศรัสเซีย โดยรายได้ต่อหัวต่อปีตกอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่น บาท อันดับที่ สี่สิบแปด ประเทศโอมาน โดยรายได้ต่อหัวต่อคนต่อปีตกอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่น บาท สี่สิบเจ็ด สโลวาเกีย รายได้ต่อหัวต่อคนต่อปีตกอยู่ที่ หนึ่งล้านสามพัน บาท อันดับที่ สี่สิบหก ประเทศรัสเวีย รายได้ต่อหัวตกอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดพัน บาท อันดับที่ สี่สิบห้า โรมาเนีย รายได้ต่อหัวตกอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเจ็ดพัน บาท อันดับที่ สี่สิบสี่ บาฮามัส รายได้ต่อหัวตกอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นหนึ่งพัน บาท อันดับที่ สี่สิบสาม ประเทศฮังการี รายได้ต่อหัวตกอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นแปดพัน บาท อันดับที่ สี่สิบสอง ประเทศโปรตุเกส รายได้ต่อหัวตกอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นสามพัน บาท อันดับที่ สี่สิบเอ็ด ประเทศโปแลนด์ รายได้ต่อหัวตกอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท อันดับที่ สี่สิบ ประเทศโปรโตริโก รายได้ต่อหัวตกอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นแปดพัน บาท อันดับที่ สามสิบเก้า ประเทศเอสโตเนีย รายได้ต่อหัวตกอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่พัน บาท อันดับที่ สามสิบแปด ประเทศสเปน รายได้ต่อหัวตกอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนแปดพัน บาท อันดับที่ สามสิบเจ็ด ประเทศลิทัวเนีย รายได้ต่อหัวเฉลี่ยตกอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท อันดับที่ สามสิบหก ประเทศอิสราเอล รายได้ต่อหัวตกอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสามพัน บาท อันดับที่ สามสิบห้า ประเทศสโลวาเนีย รายได้ต่อหัวตกอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท อันดับที่ สามสิบสี่ ประเทศเช็กเกีย หรือเช็กรีพับลิก รายได้เฉลี่ยต่อหัวตกอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาท อันดับที่ สามสิบสาม ประเทศอิตาลี รายได้เฉลี่ยต่อหัวตกอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่น บาท อันดับที่ สามสิบสอง ประเทศญี่ปุ่น รายได้เฉลี่ยต่อหัวตกอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นหกพัน บาท อันดับที่ สามสิบเอ็ด ประเทศมอลตา รายได้เฉลี่ยต่อหัวตกอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท อันดับที่ สามสิบ ประเทศบาห์เรน รายได้เฉลี่ยต่อหัวตกอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสน บาท อันดับที่ ยี่สิบเก้า ประเทศนิวซีแลนด์ รายได้เฉลี่ยต่อหัวตกอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นสามพัน บาท อันดับที่ ยี่สิบเก้า ประเทศเกาหลีใต้ รายได้เฉลี่ยต่อหัวตกอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท ยี่สิบเจ็ด United Kingdom รายได้เฉลี่ยต่อหัวตกอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท อันดับที่ ยี่สิบหก ประเทศแคนาดา รายได้เฉลี่ยต่อหัวตกอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท อันดับที่ ยี่สิบห้า ประเทศซาอุดิอาระเบีย รายได้เฉลี่ยต่อหัวตกอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นหกพัน บาท อันดับที่ ยี่สิบสี่ ประเทศฝรั่งเศส รายได้เฉลี่ยต่อหัวตกอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสามพัน บาท อันดับที่ ยี่สิบสาม ประเทศคูเวต รายได้เฉลี่ยต่อหัวตกอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาท อันดับที่ ยี่สิบสอง ประเทศฟินแลนด์ รายได้เฉลี่ยต่อหัวตกอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ประเทศเบลเยียม รายได้เฉลี่ยต่อหัวตกอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท อันดับที่ ยี่สิบ ประเทศออสเตรเลีย รายได้เฉลี่ยต่อหัวตกอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกพัน บาท อันดับที่ สิบเก้า ประเทศไอซ์แลนด์ รายได้เฉลี่ยต่อหัวตกอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อันดับที่ สิบแปด ตกเป็นของประเทศเยอรมนี รายได้เฉลี่ยต่อหัวตกอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ประเทศสวีเดน รายได้เฉลี่ยต่อหัวตกอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาท อันดับที่ สิบหก ประเทศออสเตรีย รายได้เฉลี่ยต่อหัวตกอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาท อันดับที่ สิบห้า ฮ่องกง รายได้เฉลี่ยต่อหัวตกอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท อันดับที่ สิบสี่ ประเทศเนเธอร์แลนด์ รายได้เฉลี่ยต่อหัวตกอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นหกพัน บาท อันดับที่ สิบสาม ตกเป็นของประเทศเดนมาร์ก รายได้เฉลี่ยต่อหัวตกอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท อันดับที่ สิบสอง มาเก๊า รายได้เฉลี่ยต่อหัวตกอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท อันดับที่ สิบเอ็ด ประเทศนอร์เวย์ รายได้เฉลี่ยต่อหัวตกอยู่ที่ สองล้านสี่พัน บาท อันดับที่ สิบ United States หรือประเทศสหรัฐอเมริกา รายได้เฉลี่ยต่อหัวตกอยู่ที่ สองล้านสองหมื่นสองพัน บาท อันดับที่ เก้า ประเทศบรูไน รายได้เฉลี่ยต่อหัว สองล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อันดับที่ แปด United Arab Emirates หรือประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ รายได้เฉลี่ยต่อหัวตกอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน บาท อันดับที่ เจ็ด หมู่เกาะไครแมน รายได้เฉลี่ยต่อหัวตกอยู่ที่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท อันดับที่ หก ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ รายได้เฉลี่ยต่อหัวตกอยู่ที่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท อันดับที่ ห้า เบอร์มิวดา รายได้เฉลี่ยต่อหัวตกอยู่ที่ สองล้านห้าแสนแปดหมื่นหกพัน บาท อันดับที่ สี่ ประเทศกาตาร์ รายได้เฉลี่ยต่อหัวตกอยู่ที่ สองล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท อันดับที่สาม ประเทศไอร์แลนด์ รายได้เฉลี่ยต่อหัวตกอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท อันดับที่สอง ตกเป็นของประเทศสิงคโปร์ รายได้เฉลี่ยต่อหัวตกอยู่ที่ สามล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน บาท และอันดับที่หนึ่งตกเป็นของประเทศลักเซมเบิร์ก ที่มีรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีตกอยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท เรียกได้ว่าประเทศยิ่งเล็กตัวหารยิ่งน้อย รายได้ก็เลยพุ่งกระฉูดหยุดไม่อยู่ แบบนี้นี่แหละ และส่วนของประเทศไทยยังไม่ได้ติดอันดับ ห้าสิบ ประเทศที่รวยที่สุดในโลก เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับคลิปคลิปนี้ อยากให้ เอส พี วาย ทำคลิปไหนต่อไปก็อย่าลืมคอมเมนต์และดันกันมาด้วยล่ะ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปเพื่อนๆได้รับรู้ด้วยนะ กด Subscribe เอส พี วาย ด้วย และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ